ว่าเราจะต่อก่อนเคลมหรือจะเคลมก่อนต่อดีนะครับสำหรับประกันชั้นหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมนุกเจ้าของเพจอูซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu ครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กันในช่อง NP Sabisu ครับสำหรับในช่อง YouTube นี้นะครับวันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการต่อประกันชั้นหนึ่งนะครับว่า ว่าเราจะต่อก่อนเคลมหรือจะเคลมก่อนต่อดีนะครับสำหรับประกันชั้นหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องการต่อประกันว่าเราจะต่อก่อนเคลมหรือจะเคลมก่อนต่อดีสำหรับประกันชั้นหนึ่งนะครับวันนี้มีหลักคิดสำหรับคนที่กำลังอยู่ในจุดที่ว่ากำลังจะต่อประกันนะครับชั้นหนึ่งว่าจะพิจารณาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าเราจะต้องดูเกี่ยวกับหัวข้ออะไรบ้างสำหรับการต่อประกันก่อนที่เราจะเคลมหรือว่าเราจะเคลมประกันก่อนที่เราจะต่อนะครับ เรื่องแรกครับพูดถึงเรื่องการต่อประกันก่อนการเคลมนะครับหรือต่อก่อนเคลมนั่นเองผมมีสามหัวข้อหลักๆนะครับสำหรับการดูว่าเราจะต่อประกันก่อนการเคลมว่ามีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกครับเรื่องที่หนึ่งครับเราควรจะต้องเช็คเบี้ยประกันนะครับเช็คเบี้ยประกันทั้งเบี้ยที่ต่อประกันนะครับสำหรับในปีถัดไปนะครับรวมถึงของบริษัทอื่นด้วยนะครับว่าเบี้ยประกันของเรานะครับเราได้อันไหนในความคุ้มครองที่พอๆกันหรือว่าที่สูงกว่าแล้วมาเปรียบเทียบกับราคาเบี้ยนะครับว่าที่ไหนถูกกว่ากันแต่โดยส่วนใหญ่แล้วทั่วๆไปนะครับเบี้ยต่อประกันกับบริษัทประกันเดิมที่เราเคยใช้อยู่แล้วเนี่ยครับมันจะเป็นเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้วนะครับหรือไม่ก็ไม่มีที่ต่ำไปกว่านี้แล้วถ้าประวัติเคลมเราไม่เสียนะครับเราก็มาเช็คก่อนเลยครับว่าเบี้ยต่อประกันที่ไหนเนี่ยถูกกว่ากันนะครับว่าบริษัทใหม่หรือว่าบริษัทเดิมนะครับเรื่องแรกที่เราจะต้องดูนะครับข้อที่สองครับที่เราจะต้องดูนะครับก็คือเรื่องประวัติการเคลมของเรานั่นเองนะครับประวัติการเคลมของเราว่า เราเนี่ยเคลมในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิด ฝ่ายผิดก็เหมือนกับว่าเราทำผิดเราไปขับชนเขาหรือว่าเราไปขับชนตูดหรือว่าไปขูดฟุตบาทหรือว่าอะไรที่ไม่มีคู่กรณีคือเราเป็นฝ่ายผิดนะครับ มันมีมูลค่าเกินกว่าค่าเบี้ยที่เราจ่ายหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นสมมุติเราจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยชั้นหนึ่งของปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราจ่ายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทการเคลมของเรานะครับมูลค่าการซ่อมไม่ว่าจะเป็นค่าอะไหล่หรือว่าค่าซ่อมทำสีต่างๆนะครับมันเกินกว่ามูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือเปล่าถ้าเกิน ถ้าเกินนะครับเบี้ยประกันเราปรับขึ้นแน่นอนนะครับในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดนะครับแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกเราจะเคลมเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะถือว่าเราเป็นประวัติดีอยู่นะครับ สำหรับปริมาณการเคลมที่เราเคลมไปแล้วนะครับว่าค่าซ่อมมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ยังไงเราสามารถโทรไปหาอู่ที่เราซ่อมก็ได้นะครับหรือว่าเราจะสามารถโทรเข้าไปยังบริษัทประกันก็ได้นะครับเพื่อสอบถามว่าการเคลมในครั้งที่แล้วของเรานะครับมันมีปริมาณเท่าไหร่เราก็มาเปรียบเทียบได้แล้วว่าถ้าสมมติเกินจากปริมาณค่าเบี้ยแสดงว่าค่าเบี้ยในปีต่อไปในที่เราจะต่อประกันเนี่ยมีแนวโน้มสูงที่จะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือถ้า โทรสอบถามแล้วทั้งสองที่นะครับทั้งบริษัท ทั้งอู่ที่เราซ่อมหรือบริษัทประกันภัยแล้วเขายังไม่ได้ข้อมูลที่แน่ชัดก็ลองสอบถามมาที่อู่ผมก็ได้นะครับผมจะประเมินราคาเบื้องต้นคร่าวๆให้ก็ได้นะครับว่าปริมาณค่าซ่อมมันควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยว่าเนี่ยรถรุ่นนี้ปีนี้เปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วเนี่ยมีการซ่อมสีชิ้นนี้บ้าง มีการซ่อมสีชิ้นไหนบ้างนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ก็ประเมินราคาให้ครับก็เราก็จะพอทราบคร่าวๆและเบื้องต้นว่า เราเนี่ยได้ทำการเคลมเกินกว่าค่าเบี้ยที่เราจ่ายเข้าไปหรือยังนะครับและข้อที่สามนะครับที่เราจะต้องดูถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เรามีแผลอยู่แล้วนะครับและเราเช็คข้อหนึ่งกับข้อสองมาแล้วเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบี้ยประกันภัยที่เราเช็คแล้วว่าเบี้ยต่อของเราเนี่ยที่เดิมเนี่ยมันถูกกว่าที่อื่นหรือว่าเท่ากับที่อื่นนะครับความคุ้มครองเท่ากันแล้วก็ค่าค่าที่เราเคลมในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดในข้อที่สองนะครับก็ไม่เกินจากค่าเบี้ยที่เราจ่ายไปนะครับข้อสามครับกรณีที่มีแผลนะครับมีแผลอยู่แล้วแล้วข้อหนึ่งข้อสองไม่เกินเกณฑ์ที่เรา เช็คมานะครับทั้งเรื่องของ เบี้ยที่มันไม่เกินจากที่อื่นบริษัทอื่นนะครับรวมถึงการเคลมของเรานะครับไม่เกินจากจำนวนเบี้ยที่เราจ่ายไปนะครับ แนะนำให้เราต่อประกันไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเคลมทีหลังนะครับเพื่อเพื่ออะไรเพื่อว่าเบี้ยมันจะไม่ได้ปรับเพิ่มในกรณีที่เรา จ่ายเข้าไปนะครับอย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าเราไปเคลมก่อนที่เราจะต่อเนี่ยค่าเบี้ยอาจจะปรับขึ้นหรือว่าอาจจะมาเสียค่าปรับทีหลังในการที่เราต่อประกันไปนะครับก็ทำให้เราเสียประโยชน์ไปนะครับและนี่ก็คือสามข้อสำหรับการที่เราจะต่อก่อนที่เราจะเคลมประกันนะครับ ทีนี้อีกข้อนึงเรามาดูว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเคลมก่อนที่เราจะต่อประกันบ้างมันมีอะไรที่เราควรจะต้องดูกันบ้างนะครับผมมีสี่หัวข้อด้วยกันนะครับมาให้พิจารณาสำหรับขึ้นอยู่กับกรณีขึ้นอยู่กับเคสนะครับว่ารถของลูกค้ามีความประสงค์แล้วก็มีความต้องการยังไงนะครับสำหรับการ เคลมก่อนแล้วก็ค่อยต่อประกันนะครับเรื่องแรกครับเรา เราเคลมเกินจากค่าเบี้ยที่เราจ่ายไปแล้วแล้วเราเป็นฝ่ายผิด เหมือนกันครับถ้าสมมติว่าเราจ่ายค่าเบี้ย หนึ่งหมื่น บาทแล้วเราเคลมเกิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วเราเป็นฝ่ายผิดนะครับอันนี้คือประวัติเราเสียแน่นอนนะครับเบี้ยต่อในปีต่อไปเพิ่มขึ้นแน่นอนเพราะว่ามีการเคลมเกิดขึ้นแล้วที่เกินจากปริมาณค่าเบี้ยด้วยนะครับข้อที่สองครับคือเราเช็คค่าเบี้ยจากที่อื่นแล้วบริษัทประกันภัยอื่นแล้วแล้วได้ความคุ้มครองพอๆกันแล้วค่าเบี้ยเราจ่ายถูกค่าเบี้ยเนี่ยถูกกว่าด้วย ทีเนี้ยเราก็สามารถที่จะเคลมก่อนแล้วก็ค่อยต่อเพื่อที่เราจะเปลี่ยนประกันไปบริษัทอื่นได้นะครับถ้าสมมติว่า จะด้วยกรณีอะไรก็แล้วแต่ว่าค่าเบี้ยเราแพงขึ้นมากว่าเดิมอาจจะเคลมเยอะเกินไปหรือว่าด้วยรุ่นปีรถแล้วก็ด้วยเงื่อนไขของบริษัทประกันต่างๆนะครับในแต่ละปีเขาก็จะออกมาเรื่อยๆเราก็ต้องเช็คดูนะครับถ้าสมมุติว่าเบี้ยที่อื่นถูกกว่าแล้ว แนะนำให้เคลมก่อนนะครับแล้วค่อยไปต่อประกันที่อื่นนะครับข้อที่สามครับสำหรับการที่เราจะ เคลมก่อนแล้วก็ต่อก็คือ เราต้องการจะลด ระดับของความคุ้มครอง อย่างเช่นเรามีประกันชั้นหนึ่งอยู่เราต้องการจะลดเหลือสองบวกสามบวกหรือชั้นสามนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้เคลมก่อนนะครับ เพื่อจะได้เก็บรายละเอียดรอบๆของรถเรานะครับ อาจจะมีเสียค่า excess บ้าง ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วสำหรับเรื่องการทำเคลมรอบคันนะครับ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ excess เนี่ยในคลิปเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดูนะครับ ในคลิปตรงนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูกันนะครับ ถ้าสมมุติเราจะลดประกันเราก็ควรเคลมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยต่อประกันนะครับ ข้อที่สี่ครับ คือ เราต้องการเปลี่ยนสีรถหรือต้องการอยากได้สีรถใหม่นะครับ เรื่องนี้ก็ แน่นอนครับ เราต้องเคลมประกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยต่อประกันนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเคลมไปแล้วแน่นอนว่าค่าเบี้ยเนี่ยมันต้องปรับเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนประกันใหม่อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปเช็คหาที่ใหม่ หาความคุ้มครองที่ คุ้มค่าที่สุดสำหรับตัวเรานะครับ รวมถึงว่าอู่ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของเราเขารับประกันไหนบ้างนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แล้ววันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของการต่อก่อนเคลมหรือว่าเคลมก่อนต่อนะครับ ก็เป็นหลักคิดสำหรับหลายๆท่านที่ คือเคสเนี้ยผมเจอกับลูกค้าที่มาถามเรื่อยๆนะครับ ถามอยู่เรื่อยๆว่าเอ๊ะเราควรจะต้องเคลมประกันก่อนไหม หรือว่าเราควรจะต้องต่อประกันก่อน ก็ลองพิจารณาจากหัวข้อที่ผมได้พูดไปนะครับ ทั้งจะเคลมก่อนต่อหรือว่าจะต่อก่อนเคลมนะครับ ก็ลองศึกษาดูลองฟังกันดูนะครับ ว่าอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในกรณีที่กำลังต่อนะครับ แต่ถ้าว่าไม่มั่นใจ แล้วก็สงสัยอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับ ทั้งใต้เม้นต์นี้นะครับ ใต้คลิปนี้หรือว่า สอบถามเข้ามาใน ไลน์ แอดหรือว่าในช่องทางต่างๆของอู่ก็ได้นะครับ หรือถามผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ก็จะมีคำตอบให้แนะนำไปตามเคส by เคสนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับใครที่ดูใน Facebook Fanpage อู่ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ NP Sabisu อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube NP Sabisu อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ